ลูกค้าสวัสดีครับ
เฮ้ย ทางนี้พี่
อ๋อ <laughs> สวัสดีครับพี่ดูรถคันไหนครับ
อยากได้รถอะค่ะพี่
อ้าวเนี่ยรถเต็มเลย
อยากได้รถไมล์น้อย
ไมล์น้อยๆเอาได้ดิอ่ะไมล์น้อย
ๆเฮ้ย ไม่หนูเน้นไม้
เน้นไมล์เหรอเน้นไมล์เอาได้ดิอ่ะเนี่ยเน้นไมล์อ่ะเอาไป
เน้นไม้ โอ้โหพี่ ไม่อยากได้รถไมล์น้อยๆอ่ะ
ตกลงไมล์น้อยๆเนี่ยไมล์น้อยๆ ไม่อ่ะ
ไม่ใช่ อยากได้รถที่ไมล์น้อยๆ
อ๋อไมล์น้อยๆทำไมหนูเอาไมล์ไปทำอะไรอ่ะ
อืม ว่าถ้าไมล์น้อยก็คือรถใหม่ไง
ไมล์น้อยๆรถใหม่ไม่จำเป็นเสมอไปหรอกคุณน้อง
ทำไมอ่ะพี่ซื้อรถมือสองมันก็ต้องไมล์น้อยๆดิ
จริงๆไมล์น้อยๆมันก็ดีแต่เวลาเราเลือกซื้อรถมือสองเราดูที่การดูแลรักษาของเจ้าของเก่า
อ๋อแล้วถ้าไมล์แบบ200,000อ่ะซื้อได้ไหม
ดีกว่า ได้ถ้าหากว่าเจ้าของเดิมเนี่ยมีการดูแลรักษาดีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครบถ้วน
อ๋อ
ตรงตามระยะทางที่เขากำหนดเอาไว้รถก็ยังสามารถใช้ได้อีกยาว
คือไมล์ไม่สำคัญที่สุด
ๆก็ไม่สำคัญที่สุด
งั้นพาไปดูรถหน่อยได้ไหม
ได้ดิเต็มเลยจะดูคันไหนเนาะ
เอารถที่สภาพดีเอาไมล์น้อยๆได้ไหม
ไมล์น้อยๆอ่ะ
<laughs> ไปแล้วเซลบ้า